เสียงเรือยนต์กำลังแล่นฝ่ากระแสน้ำอย่างเต็มกำลัง จนทำให้กระแสน้ำแตกกระจัดกระจายเป็นฟองคลื่นสีขาว โดยผู้โดยสารทั้งสามต่างเร่งรัดคนขับเรือให้เร่งเครื่องเร็วขึ้นอีก
เอ็งเร็วได้มากกว่านี้อีกไหมไอ้น้อง
เชิดผู้นั่งอยู่หัวเรือร้องขึ้น เร็วที่สุดแล้วนาย กระแสน้ำมันแรงเกินไป ไอ้ทวนผู้ขับเรือร้องบอก ขณะนั้นคนขับเรือพยายามเร่งเครื่องอย่างสุดกำลัง สายน้ำในช่วงนี้ที่เพิ่งผ่านหน้าฝนมาไม่กี่สัปดาห์ทำให้กระแสน้ำยังคงไหลเชี่ยว แต่ท้ายที่สุดชั่วโมงต่อมาเรือก็แล่นมาถึงทางแยกของสายน้ำ คนขับบังคับเรือตัดแยกออกจากลำน้ำสายใหญ่เข้าสู่ลำห้วยสายเล็กที่ทอดยาวลงมาจากเทือกเขาสูง อึดใจต่อมาเรือก็แล่นมาหยุดอยู่ใต้ต้นจามจุรีใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขา ยื่นออกมาแทนจากข้ามฟากไปอีกฝั่งของลำห้วย
ไปทางไหนต่อพี่เชิด
ไอ้ธงเอ่ยถาม เชิดล้วงหยิบแผนที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อของเขาออกมาดูอยู่ครู่หนึ่ง
มันต้องเดินขึ้นไปทางเหนือทวนกระแสขึ้นไปอีกหน่อยวะ
เชิดว่า
อีกไกลไหมวะพี่ หวังว่าคงถึงก่อนค่ำนะ
ไอ้ก้าเอ่ยขึ้น
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ยังไงข้าว่าเราต้องขึ้นไปถึงก่อนค่ำเพื่อจะได้เตรียมทำงานกันในวันพรุ่งนี้
เชิดว่า จากนั้นเขาจึงหันไปสั่งไอ้ทวนผู้เป็นเจ้าของเรือให้กลับไปก่อน และอีก7 วันให้กลับมารับพวกเขาที่นี่ พร้อมกำชับอีกว่าห้ามแพร่งพรายเรื่องที่พวกเขามาที่นี่ให้ใครได้รู้ ไอ้ทวนพยักหน้ารับอย่างรู้งาน ก่อนจะขับเรือหางยาวคู่ชีพของเขากลับออกไป ชายทั้งสามยืนมองจนเรือหายลับสายตาก่อนจะหันมาช่วยกันแบกสัมภาระเดินทางต่อไป ทั้งสามเดินฝ่าดงหญ้าทึบที่ขึ้นสูงแทบจะท่วมหัวจนต้องใช้มีดถากถางออกจึงเดินทางต่อไปได้ หน้าฝนเพิ่งหมดไปไม่กี่อาทิตย์พื้นที่บางแห่งยังคงเป็นแอ่งน้ำชื้นแฉะบางทีก็เป็นโขดหินที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำคราใดที่เดินพลาดท่าก็ลื่นไถลไปกองรวมกันอยู่ที่หุบแอ่งชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าที่ทั้งสามเดินฝ่าหนทางที่ทุรกันดารจวบจนตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงเรื่อยๆ แสงสุริยันเริ่มอ่อนหมู่วิหกนกน้อยต่างส่งเสียงเรียกกันกลับรัง คณะผู้เดินทางบุกป่าฝ่าดงกว่าจะมาถึงจุดหมาย เวลาก็ล่วงเลยไปจนแสงสุดท้ายของวันหายลับไปทางด้านทิศตะวันตก เมื่อถึงที่หมายตรงลานหินกว้างทั้งสามก็ทิ้งสัมภาระนอนแผ่ล้าลงกับลานหินต่างนอนหอบหายใจอย่างเหนื่อยล้าเหลือเต็มประดา
พี่เชิด ผมขอนอนสักเดี๋ยวก่อนได้ไหม
ไอ้ธงว่า
ไอ้ห่าได้ไงวะรีบหาฟืนมาก่อกองไฟก่อนสิโว้ยนี่มันมืดค่ำแล้ว
เชิดว่าพางลุกขึ้นหยิบไฟฉายส่องหาพื้นที่ที่พอจะก่อกองไฟและเป็นที่หลับนอนได้ในคืนนี้ชั่วแสงไฟลุกโชนจากกองโอนเอ็นไปตามกระแสลมที่พัดเอื่อยๆ เสียงกระแสน้ำไหลปะทะกับโขดหินในลำห้วยสะท้อนมาให้ได้ยินเพลินหูอยู่เป็นระยะหลังจากที่ชายทั้งสามคนหุงหาอาหารกินกันเสร็จสรรพ เชิดผู้เป็นหัวหน้าทีมได้จัดแจงเวรยามให้ผลัดกันเฝ้าโดยผลัดแรกเป็นของไอ้ธงต่อมาเป็นของไอ้กล้าและสุดท้ายก็เชิดอยู่ยามจนถึงเช้า รีดริงเรไรต่างร้องแข่งกันดังระงมทั้งกบเขียดในลำห้วยก็ร้องเรียกกันขณะนั้นไอ้ธงผู้เฝ้ายามในผลัดแรกกำลังเติมฟืนเข้าไปในกองไฟนั้นเองเขาก็รู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนจ้องมองเขาอีกจากด้านหนึ่งของลำห้วย ที่ในทีแรกเขาไม่สนใจเพราะอาจจะเป็นสัตว์ที่ลงมากินน้ำในตอนกลางคืนก็ได้แต่ลึกๆแล้วความรู้สึกของเขาไม่เป็นเช่นนั้น เพราะรู้สึกว่าสายตาคู่นั้นมันแปลกๆ ไอ้ธงหยิบไฟฉายที่ซองข้างเอวออกมาส่องดู
อะไรวะ
ไอ้ธงพึมพำออกมาอย่างหัวเสีย เพราะไฟฉายส่องออกไปดูกลับมีแต่ความว่างเปล่า ความรู้สึกที่ว่ามีสายตามองอยู่ก็หายไป เมื่อเขากราดไฟฉายไปตรงนั้น เขากลับมานั่งลงข้างกองไฟที่เดิม ในใจก็คิดว่าอาจจะเกิดอุปทานขึ้นในใจแล้วกระมัง เวลาล่วงเลยไปเกือบ3 ทุ่ม คราวนี้ความรู้สึกนั้นกลับมาอีกแล้ว ไอ้ธงไม่รีรอ รีบคว้าไฟฉายส่องกราดไปที่ลำห้วย ฝั่งตรงข้ามทันที พร้อมทั้งปืนพกเล็งไปตรงนั้น เมื่อแสงไฟฉายสาดส่องไปยังฝั่งตรงข้าม ร่างของไอ้ธงแข็งทื่อราวกับโดนมนต์สะกด ภาพที่อยู่ตรงหน้านั้น คือภาพของงูขนาดใหญ่ ขนาดลำตัวเท่ากับคน มันแผ่แม่เบี้ย สายตาที่ดุดันจ้องมาที่ไอ้ธง ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อของมัน ด้วยสัญชาตญาณความกลัวและการเอาตัวรอด ไอ้ธงมันก็เหนี่ยวไกปืนทันที เสียงปืนดังสนั่นปลุกให้ไอ้เชิดกับไอ้ก้าที่หลับอยู่ ตื่นขึ้นมา ทั้งสองรีบควานหาปืนกับไฟฉาย ตรงไปหาไอ้ธงที่ยืนตัวสั่นอยู่
เอ็งยิงอะไรละวะไอ้ธง
เชิดร้องขึ้น
งูครับพี่เชิด งูตัวใหญ่เท่าคน
ไอ้ธงว่าสายตามันยังจับจ้องไปที่ฝั่งตรงข้ามอย่างไม่วางตา เนื้อตัวสั่นเทิ้มยังไม่หาย
งงงูที่ไหนข้าเห็นแต่ป่า
ไอ้กล้าว่าพลางส่องไฟฉายกวาดไปรอบเพื่อหาสิ่งที่ไอ้ธงมันเอ่ยถึง
ข้าว่าเอ็งคงจะเหนื่อยแล้วก็อุปทานไปเอง กลับไปนอนก่อนเถอะวะ เดี๋ยวข้าให้ไอ้กล้ามันเฝ้ายามต่อ
เชิดว่า
ผมเห็นจริงๆนะพี่ มันจ้องราวกับจะกินผม ดวงตามันเหมือนคนมากเลย
ไอ้ธงยืนกรานในสิ่งที่เห็น
ข้าว่าตาคงเองฝาดไปแล้วละเพื่อน เดี๋ยวข้าอยู่ยามต่อเอง เองไปนอนเถอะ
ไอ้กล้าตบไหล่ไอ้ธง ทั้งสองกล่อมจนได้ ไอ้ธงมันยอมไปนอนแต่โดยดี ส่วนเชิดยังคงกวาดไฟฉายสำรวจหาสิ่งผิดปกติอยู่ครู่หนึ่ง สายตาของเขาก็ไปหยุดชะงักอยู่ตรงริมห้วย ร่องรอยขนาดใหญ่ คล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานทอดยาวลงสู่ท้องน้ำ เชิดเก็บสิ่งที่เห็นไว้ในใจ เพราะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิดก็ได้ เขากลับไปนอนตามเดิม จนถึงคราวเปลี่ยนเวรยาม เป็นกะของเขาจนถึงรุ่งเช้า แสงแรกของวันเฉิดฉายสาดส่องผ่านหมู่แมกไม้ แสงตะวันสาดส่องลงกระทบผืนน้ำ เปล่งประกายระยิบระยับ เชิดปลุกไอ้ธงกับไอ้กล้า เพื่อเตรียมตัวทำงานกันต่อไป
ทางเข้าอยู่ไหนล่ะพี่เชิด มองไม่เห็นเลย มีแต่ลานหินกับแอ่งน้ำเป็นพันๆแอ่งเนี่ย
ไอ้กล้ากล่าว
ก็นั่นน่ะแหละทางเข้า
เชิดว่าแล้วเอ่ยต่อ
ในแผนที่มันบอกว่าทางเข้าเก็บสมบัติของพญานาคอยู่ในแอ่งน้ำและคนที่ให้แผนที่ข้ามาก็บอกว่าทางเข้าเป็นแอ่งน้ำลึกและมันก็จะมีอยู่แอ่งเดียว หากว่าถ้าดำลงไปสู่ก้นแอ่งก็จะเห็นทางเข้าเป็นโพรงใหญ่ ตรงนั้นไม่มีน้ำมันจะเป็นโพรงอากาศ
จะหากันยังไงล่ะพี่ แอ่งน้ำบนลานหินเนี่ย มันมีเป็นพันเลยนะ
ไอ้ธงว่าพลางทำท่าอ่อนใจ
เอ็งก็ช่วยกันหาสิวะ เอ็งไม่อยากรวย หรือนั่งอยู่ตรงนี้หรือไง แต่ข้าน่ะ เจอแล้วจะไม่แบ่งให้เอ็งนะเว้ย
ไอ้กล้าว่าไอ้ธงถึงแม้จะทำท่าอ่อนใจ แต่ก็ลงมือทำหน้าที่ต่อไป หลายงานแล้วที่ทั้งสามทำการหาสมบัติโบราณ นับว่าตอบแทนดีเกินคุ้ม แต่ก็ต้องเสี่ยงชีวิตเช่นกัน เพราะอันตรายจากสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายในป่า รวมถึงอุปทานของตัวเองด้วย และหลายครั้งที่ทั้งสามเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากกับดักและเครื่องป้องกันสมบัติของคนโบราณ เวลาล่วงเลยไปเกือบครึ่งค่อนวัน เชิด ไอ้กล้าและไอ้ธงทั้งสามยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอทางเข้าถ้ำสมบัติเลย
นี่ลุงคำพองคงหลอกกูเข้าแล้วสละมั้งเนี่ย
เชิดสบถออกมาอย่างหัวเสีย
อาจจะใช่แล้วพี่ ตาลุงคำพองขี้เมาคงหลอกเราแน่ๆเลย
ไอ้กล้าส่ายหน้า
จะหาต่อไหมพี่ ยังเหลืออีกเป็นร้อยแอ่งเลย
ไอ้ธงว่าเชิงประชด
ข้าว่าลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ
อะไรเหรอพี่
ไอ้ธงกับไอ้กล้าหันมามองเชิดเป็นตาเดียว ส่วนเชิดพยายามนั่งหลับตานึกถึงบางอย่างอยู่ครู่ ก็เอ่ยขึ้นว่า
ข้าลืมไปเลย ลุงคำพองบอกข้าว่า เมื่อถึงลานหิน จะเห็นแอ่งน้ำนับพันๆแอ่ง ให้สังเกตแอ่งที่มีปากแอ่งกว้างกว่าที่อื่น น้ำในแอ่งนั้นก็จะใสกว่าทุกที่ และเย็นสบายใจกว่า
เชิดว่าจบเขาก็ลุกขึ้นเดินหาอีกรอบส่วนลูกน้องทั้งสองคนก็ลุกตามเขาไปต่างแยกย้ายกันหาแอ่งแล้วแอ่งเล่าไม่มีทีท่าว่าจะเจอลักษณะตรงกับคำบอกเล่าเชิดผู้เป็นหัวหน้าถึงกับถอดใจแต่แล้วเขาก็ต้องใจชื้นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อไอ้ธงร้องขึ้นอย่างสุดเสียง
พี่เชิด ผมว่าผมเจอแล้ว
เชิดกับไอ้กล้าวิ่งตรงไปที่ไอ้ธงอย่างไวแอ่งน้ำที่อยู่เบื้องหน้ามันอยู่ติดกับลำห้วยอยู่ตรงทางลาดลงน้ำพอดีทำให้มองเผินๆไม่มีทางรู้แน่ว่าตรงนี้มีแอ่งน้ำอยู่เช่นกันเมื่อทั้งสามมองลงไปในแอ่งก็พบว่าน้ำใสจนเห็นก้นแอ่งหากลองเอามือจุ่มลงไปในน้ำก็พบว่าน้ำในนั้นมีความเย็นราวกับว่าเอาน้ำแข็งมาแช่ไว้และความลึกมันก็ลึกกว่าทุกแอ่งในนี้ ความกว้างก็ขนาดที่ว่าช้างสองตัวลงไปว่ายน้ำเล่นได้สบายและที่น่าแปลกก็คือตรงปากแอ่งมีรอยเหมือนรอยงูขนาดใหญ่เลื้อยเข้าออกและมีรอยน้ำเปียกเป็นทางยาวยังใหม่ๆอยู่
รอยอะไรอะพี่เชิด
ไอ้ธงว่า
ไม่รู้ว่ะแต่ข้าว่าช่างมันเถอะรีบลงไปดูดีกว่าว่าข้างล่างมันมีอะไร มันจะเป็นอย่างที่ลุงคำพองบอกหรือเปล่า เอ็งสองคนเรียกไปเตรียมเชือกดำลงไปเองเลยนะ
เชิดว่า อึดใจต่อมาเชือกที่สำหรับดึงถูกมัดติดกับตัวของเชิดและก่อนที่เขาจะดำลงไปเขาก็สั่งให้ลูกน้องทั้งสองว่าถ้าหากเขากระตุกเชือกให้รีบดึงเขาขึ้นมาทันทีไอ้สองเกลอพยักหน้ารับก่อนที่ร่างของผู้เป็นหัวหน้า จะค่อยๆดำหายลับลงไปในแอ่งน้ำ เงาสีดำของร่างเชิดกำลังดำดิ่งลงสู่ก้นแอ่งในความลึกน่าจะเกือบ4 เมตรเห็นจะได้ เมื่อเชิดถึงก้นแอ่งก็พบเข้ากับโพรงขนาดใหญ่ตรงผนังด้านขวามือเมื่อลองว่ายน้ำเข้าไปเชิดก็ถึงกับประหลาดใจอย่างเป็นที่สุด ตั้งแต่เป็นนักล่าสมบัติมาก็เพิ่งเคยเห็นถ้ำประหลาดแบบนี้ ภายในนั้นเป็นโพรงถ้ำ น้ำไม่สามารถไหลเข้าไปได้ แถมยังมีอากาศหายใจเสียด้วย แต่ภายในถ้ำนั้นมืดจนต้องใช้ไฟฉายส่องนำทาง เมื่อเชิดเปิดไฟฉาย แสงก็กระทบเข้ากับถ้วยโถโอชาที่ทำมาจากทองคำบ้าง ฝังเพชรพลอยบ้าง เป็นกำไลเป็นสร้อย เข็มขัดทองคำก็มี เชิดรีบเก็บของมีค่าเหล่านั้น ใส่กระเป๋าที่เตรียมมา โดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลยว่ากำลังมีใครบางคนและอีกหนึ่งตนจ้องมองเขาอยู่ในมุมหนึ่งของถ้ำ เชิดเก็บของมีค่าเหล่านั้นเต็มกระเป๋าแล้ว จากนั้นเขาก็ว่ายน้ำออกจากถ้ำ พลางกระตุกเชือกให้ไอ้สองเกิดที่อยู่ด้านบนดึงเขาขึ้นไป
เป็นไงบ้างพี่ หายไปซะนาน นึกว่า
ไอ้ธงว่าหลังจากดึงเชิดขึ้นมา เชิดสูดอากาศเข้าเต็มปอด หลังจากดำน้ำนาน ก่อนจะส่งกระเป๋าให้สองเกอนั้นเปิดดู
เอ็งสองคนดูเอาก็แล้วกัน ข้างล่างเหลืออีกเยอะ
เชิดว่าพางหายใจหอบ
ทอง ทองทั้งนั้นเลยว่าไอ้ก้า
ข้าเห็นแล้ว งานนี้เรารวยเละกันแน่ๆ <laughs>
ไอ้ธงกับไอ้กล้าหัวเราะออกมาอย่างดีใจ
ผมขอดำลงไปเก็บก่อนได้ไหมเพ่
ไอ้ธงว่า
แล้วเอ็งรออะไรกันล่ะ ผัดกันลงสิโว้ย
เชิดว่า ไอ้กล้ารีบดำน้ำลงไปทันที มันหายลงไปอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะกระตุกเชือกให้คนที่อยู่ด้านบน ดึงมันขึ้นมาเช่นเดียวกันกับเชิด มันหอบทองคำขึ้นมาเต็มกระเป๋า ไอ้ธงไม่รีรอคว้ากระเป๋าได้ รีบดำลงไปในน้ำทันที ไม่นาน ไอ้ธงก็ขึ้นมาพร้อมกับทองคำ เหมือนเช่นสองคนนั้น ระหว่างที่ทั้งสามผลัดกันดำน้ำลงไปเอาของมีค่าพวกนั้น ร่างของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ตัวดำทะมึนก็แหวกว่ายกระแสน้ำขึ้นมาหยุดชะงักใกล้ๆกับคนทั้งสามนั้น และบัดนี้พวกเขาทั้งสามก็มิได้สนใจสิ่งรอบข้างว่าจะเป็นเช่นไร หรือหารู้ไม่ว่าบางสิ่งกำลังจับจ้องหมายชีวิตพวกเขาอยู่ ร่างสีดำทะมึนค่อยๆดำลงไป มันว่ายลัดตามแนวโขดหินใต้ลำห้วย ก่อนจะโผล่เข้าไปในถ้ำใต้น้ำตรงที่ทั้งสามคนนั้นกำลังเก็บสมบัติ คราวนี้เป็นรอบของไอ้ธงลงไปเก็บของมีค่าขึ้นมา และก็ไม่เป็นเฉกเช่นทุกครั้ง คราวนี้ไอ้ธงหายเงียบไปราวเกือบครึ่งชั่วโมง
นี่มันทำอะไรอยู่วะหรือว่าตายห่าไปแล้ว
เชิดสบถอย่างหัวเสียเมื่อไม่เห็นผู้เป็นลูกน้องโผล่ขึ้นมา เขาจึงดึงเชือกที่ผูกติดกับตัวไอ้กล้าขึ้นมา ปรากฏว่าขึ้นมาแค่เชือก ส่วนไอ้ธงหายไป เชิดรู้สึกใจคอไม่ดี จึงหันไปสั่งไอ้กล้า
เอ้ย จิบหายแล้วไอ้กล้า เอ็งรีบลงไปดูมันหน่อยเร็ว
ยังไม่จบ รอรับชมกันใน EP ต่อไปนะคะ